พี่ไปไหน
ฮะ
ไปไหนพี่
ใครวะ
ไม่ได้เจอตั้งนานพี่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
บนต้นไม้
อ้าว
พี่ไปไหนมา
มึงขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นมารอฟังเสียงเนี่ยไม่มีงานเลยงานศพอ่ะ
อ้าวไอ้นี่ เปิดฉากมามึงก็ถามกูอย่างนี้เลยเหรอ มึงขึ้นมารอทำไมวะ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้าไปอยู่ในป่าแล้วก็บนเขาบ้านผมนะผมก็จะมา ทุกคนยังจำไอ้เด็กนั้นได้ไหมที่มันชวนผมไปงานอะงานก็คืองานที่แบบ คนเสียนะผมไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมขึ้นไปผมจะเจอมันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่เจอมัน เกือบเดือนเหมือนกันแล้วนะเกือบเดือนได้อยู่ นี่ก็ด้านบนนี้เลยนะทุกคนเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะ โอเคทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่ครับทุกคนทางที่ผมจะเดินขึ้นไปก็เป็นเส้นทางประจำของผมเลยนะ แล้วก็ตอนที่ผมมาเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงตรงนะเห็นไหม ก็11 โมงเกือบจะเที่ยงแล้วแหละ อีกไม่กี่นาทีก็เที่ยงได้ ผมไม่เจอมานานเลยว่าจะไปเยี่ยมหามันสักหน่อยซื้อขนมมาด้วยนะทุกคน ผมจะเจอมันแล้วก็นั่งคุยกันนะ ทางอย่างชันเลยทุกคน ทางชันมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ทุกคนชมบรรยากาศ ด้านบนบ้านผมนะ ด้านบนนะแล้วก็เห็นหมู่บ้านผมนะ ช่วงประมาณ กลางวัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โหขึ้นมาได้ระยะหนึ่งนี่ก็รู้สึกคำว่า เหนื่อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบเร่งฝีเท้าขึ้นไปดูหน่อย เนี่ยทางที่ไปบ้านมันอยู่ทางนี้นะ ผมจะเดินไปดีกว่า ร้อนจัดเดี๋ยวทุกคนนะ ทางนี้เลย โอ้แต่มาตอนช่วง กลางวันแบบนี้นี่ เถาวัลย์รากไม้เนี่ยเราเห็นได้ชัดหมดเลยนะ ใครนินทาผมวะทุกคน ผมว่าจังหวะนี้มีคนนินทาผมแน่เลย ผมจามเลยเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นนะ ไม่เจอ เนี่ยมันบอกทางบ้านมันไปทางนี้แหละ เดี๋ยวไม่แน่ผมก็จะเดินลุยไปด้านหน้านู้นแหละแต่ โหแมลงวันยักษ์ แต่ผมขอ ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนก่อนแล้วกันนะ โหแต่เขาน่าจะไกลนะทุกคน เดี๋ยว ขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะ ค่อยว่ากัน โอ้ดูเขาฝั่งนู้นดิ ผมว่าน่าจะไกลจัดอะบ้านน้องอะเนาะ แต่น้องบอกว่าบ้านน้องอยู่บนเขา ผมไม่รู้จริงหรือเปล่า เห็นลางๆไหมทุกคนนู่นหมู่บ้านผมเห็นไหม เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านบนนี้เสร็จแล้วก็ผมก็จะ เดินทางไปทางด้านหน้านู้นแล้วนะ ทุกคนผมลืมบอกไปเลย อันนี้ถ้าทุกคนที่ดูคลิปอยู่หรือว่า ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะผมจะแจ้งเรื่อง ไอ้เจ้าหมวกดำหน่อยแต่ถ้าท่านใดที่รู้แล้วนะ ก็ผมจะมาบอกท่านที่รู้เพราะว่า ผมเห็นนะ FC ผมบางคนนะหรือว่าพี่ๆ FC นะเม้นบอกผม แทบจะทุกคลิปเลยนะว่าน้องหมวกดำไปไหน ผมก็เคยถ่ายคลิปตอบ แล้วก็ตอบไปทางเม้นแล้วนะว่าน้องหมวกดำอะ แกนะ ไปอยู่กับ พระหรือว่ากลับวัดไปแล้วนะทุกคนเพราะว่า พ่อบุญน้อยก็คือไอ้เจ้าบุญน้อยนะ มันไม่อยู่แล้วนะ น้องก็เลย กลับวัดเพื่อจะไปหาพระนะ ผมก็เลยไปส่งน้องนะแต่ตอนแรกอะผมก็เคยขอน้องแล้วว่า อยู่กับผมแบบให้มาอยู่กับผมดีกว่าอะไรประมาณนี้น้องบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่า น้องกลับไปอยู่กับพระดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าน้องไม่ชอบหมู่บ้านนะน้องบอกผม นี่นะทุกคนดูบรรยากาศดิ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ มันก็เห็นไหมเป็นวัดนะทุกคนวัดอยู่บนเขานะ แล้วก็นี่ก็คือหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นไปทางวัดนะ โอ้ดู ก็ประมาณนี้เลยทุกคน บรรยากาศก็ได้อยู่นะพูดถึงนะ บรรยากาศบ้านผมนะแค่ต้องขึ้นเขามาหน่อย เดี๋ยว ผมจะลงไปด้านล่างแล้วก็เจอกันตรงด้านหน้านู้นดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะเริ่มเดินทางไปเลยดีกว่านะ ใช่ตอนนี้ก็เป็นเวลา ผมว่าจะไม่เกินบ่าย 3แล้วกันนะ ถ้าไม่เจอบ้านน้องหรือว่าไม่เจอน้องอะนะ ผมก็จะกลับ มาบ้านนะ เพราะว่าผมแค่จะ ไปแค่ภูเขาบ้านผมนะทุกคน ผมกลัวว่าไป มันจะไกลมากกว่านี้นะ โอ้ เสียงมอเตอร์ไซค์เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยว เริ่มเลยดีกว่านะ ทางอย่างรกเลย ทางรกจัด นี่คือน้ำผมก็มีอยู่2 ขวดแล้วก็มีขนมเล็กน้อยนะ ก็น่าจะอยู่รอด หรือว่าไปได้นั่นเอง โอ้โหงานทิมจัดเลย ปึ๊บ ก็ทางนี้เละนะทุกคน ต้องเดินอีกไกลอ่ะ
พี่ไปไหน
ฮะ
ไปไหนพี่
ใครวะ
ไม่ได้เจอตั้งนานพี่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
บนต้นไม้
อ้าว
พี่ไปไหนมา
มึงขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นมารอฟังเสียงเนี่ยไม่มีงานเลยงานศพอะ
ไอ้นี่ เปิดฉากมามึงก็ถามกูอย่างนี้เลยเหรอ มึงขึ้นมารอทำไมวะ
รอฟังเสียง
โอ้โหดู ทุกคน นั่งอยู่บนต้นไม้ผมไม่เจอเลยนะ แป๊บนึง โอ้โหอย่างนี้เลยมึงนี่ แล้วมึงจะฟังไปทำไมมึงจะมาทำไม ฮะ
มานั่งรอฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยหลายวันด้วย
โอ้โห
เมื่อวานก็มาฟังเนี่ยไม่ได้ยิน
มึง กูกำลังจะไปหามึงพอดีเลย ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะทุกคน
บ้านผมอยู่ข้างหน้านู่นอีกไกลอะพี่
อีกไกลเลยเหรอโอ้โห
ต้อง ขึ้นเขาหน่อย
งั้นลงมาก่อนลงมาก่อน คือมึงจะเดี๋ยวกูลงมาคุยกันดีกว่า โอ้โห ลงมาดีๆนะเว้ย เปิดฉากมาก็ถามผมเลยนะโอ้โหเด็กนี่ แล้วกินข้าวกินปลาเองเนี่ย
กินมาแล้ว
กินมาแล้วเหรอ โอ้โหดูอย่างคล่องเลยนะทุกคน ป้ากำลังจะไปหาที่บ้านสักหน่อย มานานยังเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อเช้าเรา6 โมงเช้า
6 โมงเช้านี่เป็นโอ้โห อยู่หลายชั่วโมงเลยนี่
ตั้งแต่
4-5 ชั่วโมงได้นะ ลงมาลงมา แล้วคือตั้งแต่วันนั้นที่มึงห้ามกูไม่ให้ไปนี่มึงก็ไม่ได้มาเลยเหรอหรือไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เหมือนกันเหมือนกันไม่มีชาวบ้านไปบอกเลยนะทุกคนว่ามีเสียงนะมาเข้ามาคุยกันก่อน สบายดีเปล่า
สบายดีพี่
เออนั่งก่อนนั่งก่อนว่าแต่บ้านอย่างนี้ไปไกลไหม
ไปดิพี่ไปทางเนี้ย
เดินไปทางเนี้ย
ขึ้นเขาหน่อย
ขึ้นเขาหน่อยไม่หน่อยแล้วมั้งบ้านมึงอ่ะ
ว่างๆพี่ไปเยี่ยมบ้านผมก็ได้นะพี่
ไปเยี่ยมได้เหรอ
แต่มันต้องขึ้นเขา
ขึ้นไกลไหมขึ้นไปในไกลไหม
ไกลอยู่พี่ถ้าเดินไปไกล
แล้วถามอีกข้อหนึ่งเป็นหมู่บ้านหรือว่ายังไงว่าหรือบ้านมึงหลังเดียวเลย
บ้านไม่เยอะ2-3 หลังเอง
อ๋อบ้านมีอยู่สองสามหลังนะ
คนก็ไม่เยอะพี่
คนไม่เยอะด้วยเนาะ แต่มาที่นี่บ่อยเหรอ
บ่อยพี่
ว่าถ้ามาที่เนี่ยบ่อยอ่ะมึงน่าไปบ้านกูเนี่ยหมู่บ้านอ่ะหมู่บ้านพี่อยู่ข้างล่างนี่เอง ไปเปล่าว่างๆอ่ะ
เดี๋ยวไปพี่แต่พี่มารับนะพี่
ขอแม่ มึงต้องขอแม่ก่อน ขอแม่มึงขอพ่อมึงนะ
โอเค
ก่อนจะมาเดี๋ยวตอนเย็นมาส่งก็ได้ถ้ามาช่วงเช้าๆประมาณ6 โมง4 โมงกูจะไปส่งมาส่งที่นี่โอเคเปล่า
โอเค
รับปากนะ
เดี๋ยวพี่มารับผมนะแค่นั้นอ่ะ
ได้ถ้าว่างอ่ะนะ
โอเคพี่ พี่รู้จักเมืองลับแลไหมพี่
ฮะ
รู้จักเมืองลับแลไหม
เมืองลับแล ก็ไม่เคยไปแต่เคยได้ยินทำไมอ่ะ
ไม่บอกดีกว่าพี่
ฮะ
ไม่บอกดีกว่า
เอาดีๆ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ขอแค่ถามพี่เฉยๆ
อ๋อว่ารู้จักไหม ก็เคยได้ยินชื่ออย่างเดียวว่าเมืองลับแลนั้นแต่ไม่เคยไปเลย เอ็งรู้ไหมพอจะรู้ไหมว่าเป็นยังไงอ่ะ
ต้องขึ้นเขาไป
ต้องขึ้นเขาไป
ผมเคยไปเจออยู่ มีคนเข้าไป
ยังไงอ่ะ
มันต้องขึ้น ไกลกว่าบ้านผมอะพี่
อื
ตอนนั้นผมไปตัดไม้กับพ่อ
ม
แล้วผมเจอมีคน เดินหากันพี่
โอเคโอเค อย่าเป็นเด็กเลี้ยงแก่นะมึงอ่ะ หน้าก็เหมือนหมาป่าเหมือนแก่ไปหมดเลย ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ต้องเจอกับตาว่ะ ทุกวันนี้นี่ คำพูดคนนี้มันไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะทุกคนเราต้องสัมผัสเอาเองนะ ถ้ามึงเจอก็เจอไปแต่กูยังไม่เคยเจอแค่นั้นแหละ เนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยหมู่บ้านพี่เอง
บ้านพี่แปลว่าอยู่ไม่ไกลเลยพี่
ลงไปเขาตรงนี้ก็เจอเลยลงไปด้านล่างเนี่ยก็เจอเลย แล้วอ่ะ เองอยากไปบ้านพี่วันไหนบอกมาดิ เดี๋ยวพี่พาไปทัวร์สถานที่ แล้วมีเพื่อนรุ่นกับเองคนหนึ่ง
อืม
มีเพื่อนรุ่นกับเองคนหนึ่ง
อาทิตย์หน้าก็ได้พี่
อาทิตย์หน้านี่คือวันไหน
วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันไหนเดี๋ยวผมลงมาหา
โอเควันเสาร์อาทิตย์พี่ว่างพอดีเลยเสาร์อาทิตย์อะว่าง
เดี๋ยวพี่ลงมาหาเดี๋ยวผมลงมาหา
โอเคเดี๋ยวช่วงเช้านะ
โอเคพี่
งานอาจจะเป็นวันเสาร์แล้วกัน โอเควันเสาร์นะ
โอเคพี่
เดี๋ยวมีเพื่อนใหม่เดี๋ยวเองได้รู้จักแน่เพื่อนคนนี้
ผมอยากชื่ออะไรพี่
โอเค เดี๋ยวค่อยรู้จักนี่ยังไม่เจอโอเคเดี๋ยวไปก่อน
โอเคพี่
กลับบ้านนี่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้างานอะไรประหลาดประหลาดนั่นหรอกรู้เรื่องเปล่า
โอเค
โอเค เรียบร้อยทุกคน ผมก็ได้ นี่นะนี่ก็กลับไปละ ผมก็น่าจะได้เพื่อนใหม่เจ้าหมวกแดงนะหรือว่าดีไหมวะทุกคน ถ้าเป็นเพื่อนใหม่เจ้าหมวกแดงมานะ ผมว่าแจ๋วเลยนะทุกคนเพื่อนใหม่เจ้าหมวกแดงนะให้มันรู้จักกันนะ แต่นี่ ผมลืมไปว่าทุกคนว่าผมได้ถามชื่อน้องหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้ถามอ่ะ นี่ก็ไม่รู้นะแต่ ผมจะพาพวกมันนะ เดี๋ยววันนั้นนะวันเสาร์นะไม่แน่ก็วันอาทิตย์อ่ะ ผมจะพาไปทัวร์เลยทุกคนไปสถานที่ไม่แน่ก็ ไปวัดเก่าไม่แน่ก็ไปตามล่าปอบยายเดือนแล้วกัน เดี๋ยวสักอย่างหนึ่งต้องพาเด็กนี้ไป จะเอาให้เข็ดเดี๋ยวจะเอาให้ไม่กล้ามาบ้านผมเลยนะ แล้วก็วันเนี้ยทุกคน คือผมมาที่นี่นะผมคิดว่านะผมจะไปบ้านในเด็กนี่ประมาณ3 โมงผมกลับมาแล้วก็4 โมงอ่ะ ผมจะไป บ้านหรือว่าสถานที่ใหม่ของ ปอบยายเดือนไปอาศัยอยู่นะผมจะไปซุ่มดูนะแต่ ผมไม่ได้บอกเจ้าหมวกแดงหรือว่าไม่ได้นัดกันเลยนะผมจะไป คนเดียวอ่ะผมจะไปซุ่มอยู่ แล้วก็ซุ่มดูนะเพราะว่า ผมกับไอ้หมวกแดงวางแผนก็คือเริ่มอาทิตย์หน้าเลยอ่ะก็วางแผนเริ่มอาทิตย์หน้าเลยนะ ถ้าเริ่มอาทิตย์หน้าก็ เดี๋ยวผมจะไปซุ่มดูก่อนดีกว่าเพราะว่าไอ้หมวกแดงบอกว่าอาทิตย์หน้าคือมันต้องไปนั่งเฝ้าแล้วอะ คือผมดูว่ามันช้าไปนะคือจริงๆนะถ้าเราคุยกันนะไม่เกิน2 วันเราต้องไปแล้วนี่ คุยกันได้เมื่อลืนนะนี่ก็เข้าวันที่2อะที่คุยกันเสร็จผมก็จะไปดูเย็นนี้เลยนะ จะไปซุ่มดูดิว่า ยายเดือนมันอยู่จริงๆหรือเปล่าแล้วก็ผมจะลองวิเคราะห์หรือว่า คิดอีกทีหนึ่งว่าเราจะจับมันยังไงนะ ตอนนี้ก็ ไม่แน่นะวันนั้นน่ะ ถ้าเป็นวันที่คุยกับหนุ่มหมวกแดงอะนะ ยังไงเด็กนี่ได้ร่วมงานกับพวกผมแน่นอนนะทุกคน แต่ผมเอะใจตรงที่มันพูดถึงเรื่อง เมืองลับแลแล้วนั่นน่ะแล้วก็ที่มันเล่าอ่ะไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมกลัวว่า มันจะโกหกเอาเพราะว่ามันพูดคำนั้นนี้ผมนึกถึงรู้ไหมนึกถึงใคร ผมนึกถึงอยู่คนหนึ่งทุกคนน่าจะนึกถึงกันได้นะไอ้เจ้า ไอ้แพะนะก็คือเจ้าเด็กเลี้ยงแกะหรือว่าผมเรียกมันว่าไอ้แพะนั่นเองนะ ผมมาเจอมันอย่างนี้แล้วก็มันโกหกแบบนี้เลยนะมันชอบโกหกนู่นโกหกนี่นะ คล้ายๆไอ้แพะเลยนะมาเจอกันแบบนี้นะ แต่นิสัยน่าจะไม่ใช่แล้วก็น้ำเสียงไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่แต่ถ้าไอ้แพ้นี่กวนตีนด้วยหลายอย่างอ่ะ พูดถึงก็คิดถึงมันเลยนะ ก็ตั้งแต่มันย้ายบ้านไปนี่ ผมก็ไม่เจอเลยนะดูแล้วก็มีพี่ FC ถามว่า ให้ไปบ้านมันหน่อยคือเดี๋ยวผมจะอัปเดตบ้านมันนะสถานที่บ้านมันนะตอนนี้ก็เป็น ร้างไปแล้วทุกคนเป็นสถานที่ร้างเลยนะทั้งคอกหมูคอกแพะนี่ร้างแล้วก็ ไม่เหลือแพะไม่เหลือวัวสักตัวเลยนะไม่รู้ว่าย้ายไปที่ไหนนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผม พาไปทุกคนไปเยี่ยมดูนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ